โอเค อันนี้เป็นถุงน้ำข้อมือนะคะ เรื้อรังมานานหรือยัง ประมาณ
นานแล้วค่ะ
เคยเป็นอย่างนี้เมื่อ20 ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ รักษา
ค่ะ
พอกลับมาเป็นอีก
ค่ะ
เดี๋ยวหมอขอตรวจนิดนึงนะ ไม่เจ็บ
ค่ะ
ตรงไหนเจ็บบอกหมอนะ
ค่ะ
โทษนะคะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
โทษนะคะ ขอขยื่นนิดนึงนะ เจ็บไหม
ไม่
อันนี้คือก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่มากเลยนะ
แต่มีมาใหญ่กว่านี้ที่เป็นอะไรที่เขาเป็นมา2 เป็นปีอ่ะ
ใช่ใช่
ที่เป็นผู้ช่วยแพทย์ อันนี้คือก้อนใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
อันนั้นก้อนใหญ่ใช่เขาผอมด้วยเลยเห็น ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
โอเค